ในปัจจุบันนี้นะครับต้องยอมรับว่าเรามีแพลตฟอร์มดิจิตอลเนี่ยมากมายเหลือเกินนะครับเรามี Facebook เรามี YouTube Instagram นะครับ TikTok Line Twitter หรือ X เนี่ยนะฮะและอื่นอีกมากมายนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้ตัวแพลตฟอร์มใหญ่อย่างเช่น Facebook เนี่ยนะครับก็จะถูกแย่งความสนใจไปพอสมควรทีเดียวรวมถึงปัจจุบันเองเนี่ยเราก็จะพบว่า ในสื่อบางประเภทเนี่ยนะครับอย่างเช่น short video วิดีโอขนาดสั้นเนี่ยก็โดน TikTok เนี่ยนะครับแย่งความนิยมออกไปนะครับโดนปันใจไปนั่นเองนะ ตรงนี้เองก็จะมีการตั้งคำถามว่า Facebook ยังน่าทำการตลาดอยู่ไหมนะครับรวมถึงมีข่าวออกมาเช่น Facebook ตอนที่ค่าโฆษณาแพงมากนะครับไม่คุ้มเลย ตรงนี้นะฮะ Facebook เองเขาก็บอกว่ามันเป็นความเข้าใจผิดเหมือนกันนะครับแล้วเขาก็ทำ research มาเพื่ออธิบายเรื่องนี้มันก็สรุปได้ถึงความเข้าใจผิดที่คนมีกับเรื่องการทำการตลาดดิจิทัลผ่านทาง Facebook กันเองมีอะไรบ้างนะครับเราจะคุยกันใน episode นี้นะครับกับ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดครับ ต้องออกตัวก่อนนะครับที่จะคุยกันใน episode นี้ว่าผมไม่ได้รับเงินอะไรจาก Facebook เลยทั้งสิ้นนะครับอันนี้เนี่ยมันเป็นข่าวประชาสัมพันธ์นะครับที่ทาง Facebook ก็ออกมานั่นเองมันเกิดขึ้นจากการที่เขาเนี่ยไปทำ research ร่วมกับบริษัท Kanta นะครับซึ่งเป็นบริษัทการวิจัยนะครับเรื่องของสื่อนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองของผมผมก็จะเล่าว่าเขาบอกอะไรนะครับแล้วก็ผมจะใส่ความเห็นบางอย่างไปด้วยนะฮะแบบที่เรียกว่าในฐานะที่ผมเคยเป็นผู้บริหารด้านการตลาดดิจิทัลเนี่ยผมก็จะมีมุมมองบางอย่างนะครับ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าด้วยการที่ research เนี่ย Facebook เป็นคนทำร่วมนะมันก็จะมีการให้ความเห็นและมุมมองนะครับในลักษณะที่ เข้าใจนะครับเข้าใจตัว Facebook นะที่ตอนนี้คนหลายคนก็มีตั้งแง่ว่าหนึ่งมันแพงนะครับสองว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยมันมีช่องทางอื่นที่ดีกว่านี้อะไรเงี้ยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งเลยนะครับข้อหนึ่งในสิ่งที่ Facebook เขาพูดมาก็บอกว่า คนเนี่ยนะครับมองว่าการทำการตลาดดิจิตอลเนี่ยจะดีเนี่ยต้อง reach คนเยอะๆใช่ไหมคือต้องเข้าถึงคนเยอะๆนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เวลาเราไปฟังสัมมนาต่างๆเนี่ยนะครับ แพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มเนี่ยก็จะมาบอกแหละเราคือ the best นะครับในการ reach Gen Z เราคือ the best ในการ reach เรื่องของวิดีโอเราคือ the best ทุกคนจะพูดแหละว่าฉันดีที่สุดในเรื่องของการเข้าถึงจุดๆๆๆนะครับเชื่อผมเถอะแม้กระทั่ง Twitter นะครับ X เนี่ยนะครับจะมีคนใช้น้อยก็ตามเนี่ยน้อยกว่าคนอื่นนะเขาก็จะมีวิธีการพูดว่าเขาก็เข้าถึงคนได้เร็วนะครับและมากนะครับในบริบทบางบริบทหนึ่งถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ Facebook เขาก็เลยบอกว่าไอ้ความเข้าใจเนี่ยนะครับมันอาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึงคือเราจะไปคิดว่าต้องใช้สื่อโฆษณาที่เข้าถึงคนเยอะๆนะครับซึ่งมันก็กลายเป็นที่มาว่าคนอาจจะไปมองว่าเฮ้ยแพลตฟอร์มไหนนะครับ reach เยอะๆนะครับแพลตฟอร์มไหนใช้เงินน้อยแต่ reach เยอะๆเอาอันนั้นไปนะครับแต่ Facebook บอกมันไม่จริงนะฮะใน research ของ Kanta เนี่ยเขาบอกว่า การทำ reach เยอะแต่ไม่มีคุณภาพเนี่ยมันอาจจะไม่ work ก็ได้นะ เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราเลือกแพลตฟอร์มที่ดีเนี่ยมันควรเลือกแพลตฟอร์มที่ทั้งเข้าถึงนะครับแล้วก็มีคุณภาพด้วยนั่นเอง ถ้าเกิดเราเปิดใจแล้วมองเรื่องนี้นะครับมันคล้ายๆกับเรื่องของการซื้อป้ายโฆษณาแหละ คือถ้าเกิดว่าป้ายโฆษณาเนี่ยมีคนเห็นเยอะนะครับแต่เป็นการเห็นที่แบบมันมีคุณภาพอ่ะมันก็ไม่คงเป็นป้ายที่ไม่ดีถูกไหมถ้าเกิดไปยุคสมัยการทำเว็บไซต์แต่ก่อนเลยเนี่ยนะครับมันจะมีแบนเนอร์นะที่มี impression เยอะๆคือไงคือมีคนเห็นเยอะๆเลยนะฮะแต่ถามว่า impression ที่ว่าเนี่ยเป็น quality ไหมก็คือมีคนเห็นแต่ว่ามันเห็นแล้วอาจจะแบบไม่ได้ดีอ่ะมีอันอื่นบดบังนะครับหรือไม่อื่นกวนความสนใจอะไรเงี้ยหรือเข้าถึงแต่ว่าคนก็มองข้ามไอ้แบบนี้ก็ไม่ดีใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย Facebook ก็เลยบอกว่านะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราพูดถึงการเข้าถึงที่ดีเนี่ยคือเข้าถึงแล้วมันมีคุณภาพไปนะมัน relevant กับกลุ่มเป้าหมายใช่ไหมครับซึ่งใน research เนี่ยของ Kanta เนี่ยเขาก็ไปทำ research มานะเขาก็ไปทำแบบเรื่องของเอาสินค้า consumer good เนี่ยนะครับสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยเขาก็ไปทำวิจัยมาว่าถ้าเกิดว่าใช้สื่อโฆษณานะครับระหว่างตัว Facebook นะฮะเทียบกับแพลตฟอร์มอื่นๆเขาไม่เอ่ยชื่อนะว่าแพลตฟอร์มไหนนะเขาบอกว่ามันมีแพลตฟอร์มอื่นๆที่เขาไปวัดผลกันมาดูเนี่ยนะครับ Facebook เนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับได้ประสิทธิภาพนะครับในเรื่องของการเข้าถึงและสร้าง conversion พูดง่ายๆคือเข้าถึงและสามารถเปลี่ยนให้เกิดเรียกว่าลูกค้าเนี่ยนะฮะดีนะฮะดีกว่าคู่แข่งเขาพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับผมต้องย้ำตรงนี้นะฮะ ผมไม่ได้ให้ความเห็นนะอันนี้คือ research มันเขียนแบบนี้นะครับ เขาอันนี้ในข่าวประชาสัมพันธ์มันเขียนแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครจะไม่เชื่อเนื่องจากฉันลองมาแล้วนะครับฉันลองเล่น TikTok มาแล้วฉันใช้ LINE มาแล้วมันดีกว่าอันนั้นก็แล้วแต่นะคือต้องบอกว่า research มันเป็นเรื่องของการหา เรียกว่าค่าเฉลี่ยหรือบางทีก็คือเป็นการสำรวจมาบางคนอาจจะเรียกว่าโดดกว่าค่าเฉลี่ยก็ได้อันนี้ผมเข้าใจอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นคือผมก็ต้องค่อยๆอธิบายแบบนี้แล้วกันนะครับคือไม่ใช่แบบผมมาเฮ้ยมาเชียร์ Facebook ไม่ใช่ผมก็เล่าในสิ่งที่ ข้อมูลมันเขียนแบบเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือความเชื่อที่หนึ่งก่อนแต่ว่าไม่ว่ายังไงก็ตามนะสิ่งที่ research เนี่ยพูดอะมันก็ make sense แหละคือเราไม่ควรจะเลือกสื่อแค่ว่าเข้าถึงเยอะๆเฉยๆใช่ไหมฮะคือคนเห็นเยอะอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดแต่มันต้องเห็นและ convert ได้คือเห็นแล้วสามารถที่จะเปลี่ยนมาเป็นลูกค้าได้นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคุยกันในเวลาเราพูด การทำ digital marketing planning นะก็คือการวางแผนการตลาดดิจิตอลแหละว่าเลือกซื้อสื่อเนี่ยไม่ใช่สื่อไหนคนเยอะๆเห็นเยอะๆไม่ใช่ทั้งมันต้องเห็นแล้วมันต้องมีประสิทธิภาพด้วยใช่ไหมครับโอเคนะนี่คือเรื่องที่1นะครับ อันที่2นะเขาก็บอกว่าสิ่งที่คนหลายคนมักจะมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอยู่คือ เราคิดว่าการทำการตลาดดิจิตอลเนี่ยไม่ต้องใช้เงินเยอะ ต้องใช้เงินเยอะมากคือได้ประสิทธิภาพต้องใช้เงินเยอะมากนะครับ ซึ่งมันก็ถามว่ามันมีความคิดแบบนี้ไหมก็มีนะคือ คุณจะเห็นว่าบริษัทใหญ่ๆเวลาลงเงินโฆษณาทีก็ลงตูมตูมตูมนะฮะแล้วก็ถ้ายิง ad คือยิงเยอะๆ แล้วค่อยไปทำ retargeting เราจะต้องแบ่ง ad spend เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยเป็นภาพว่าถ้าจะประสบความสำเร็จเนี่ยต้องใช้เงินเยอะใช่ไหมฮะนะครับถ้าเกิดว่ายิง ad น้อยๆอย่างเงี้ยไม่น่า work หรอกใช่ไหมคือยิง ad budget ติ๋วเดียวอย่างเงี้ยยิงไปปุ๊บ ก็ขายไม่ได้อะใช่ไหมนะครับเราก็จะบางและยิ่งตอนนี้นะ Facebook เองเนี่ยมันก็จะมีการพูดกันบอกว่าเฮ้ยตอนนี้ค่า ad แพงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่คุ้มเหมือนสมัยก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยใน research อันเนี้ยนะครับของKantarเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเราไปวิเคราะห์จริงๆเนี่ยนะฮะนะครับ เรียกว่าเขาเรียกว่า cost per conversion แล้วกันนะก็คือต้นทุนในการที่จะสร้าง conversion เนี่ยนะครับบนแพลตฟอร์มอย่าง Facebook เนี่ยในกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับที่เขาทำการสำรวจมานะฮะ เขาบอกว่ามันไม่สูงอย่างที่เขาคิดนะเขาบอกว่ามันก็ราคาอยู่แบบประมาณ 3 เหรียญกว่าๆนะครับนี่คือ research เขาเขียนอย่างนี้นะครับใน Southeast Asia นะครับก็คือ 3 เหรียญกว่าๆก็คือประมาณสัก100กว่าบาทอะไรเงี้ยต่อการ purchase 1อัน ซึ่งเขาบอกว่ามันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น คือมันไม่ได้แพงเวอร์ถึงขั้นที่แบบว่าธุรกิจรายเล็กซื้อไม่ได้นะครับ อันนี้คือเขาเขียนแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราต้องเข้าใจบริบทก่อน1นะครับมันเป็นการสำรวจแบบกว้างนะครับสำรวจแบบกว้างมากคือเอาหลายๆธุรกิจนะที่เป็นผู้อุปโภคและบริโภคเนี่ยนะครับมาหาค่าเรียกว่าหาค่าเฉลี่ยกันนะครับหรือหาค่าที่เรียกว่าเป็นคำตอบของตัว research นี้กับ2นะเมื่อกี้ผมก็พูดแบบมานิดนึงคือว่าเรากำลังพูดถึง research ที่ครอบคลุมของสิ่งที่ชื่อว่า Southeast Asia นะครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีการกินไปถึง Data ประเทศอื่น ซึ่งประเทศอื่นอาจจะมีวิธีการทำโฆษณาการ ลง Facebook Ad ที่มันอาจจะดีกว่าเราก็ได้นะครับมันอาจจะถูกกว่าเราก็ได้นะครับหรือมันอาจจะมีกลไกการลงโฆษณาที่ไม่ได้เหมือนกับของประเทศไทยเป๊ะๆนะครับเพราะเราเข้าใจก่อนนะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเอกลักษณ์ในเรื่องของการใช้ Facebook มากๆ เรื่องของการลงโฆษณาต่างๆไปเราค่อนข้างจะมีวิธีการของเราเองนะครับคืออย่างง่ายๆนะ ผมไปดู Facebook เมืองนอกมาเนี่ยไอการทำ text image เนี่ยนะครับ ไม่ค่อยมีหรอก <laughs> น้อยคนมากที่จะทำนะเป็นคนไทยทำเก่งเหลือเกินนะครับเรื่องทำ text image เนี่ยนะฮะแทนที่จะโพสต์รูปภาพงั้นเราทำเป็น text แล้วก็ให้อ่านต่อคอมเมนต์เนี่ยนะครับเราเหมือนเป็นชาติบุกเบิกเรื่องพวกนี้มากใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการ ปรับความเข้าใจตรงนี้นะครับเขาบอกว่านี่คือความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับ ในรูปที่ผมได้มาเขาเรียกว่าความเข้าใจผิดนะครับแต่ผมก็ว่ามันจะบอกว่าผิดก็ มันจะบอกว่าผิดไหมก็ไม่ถึงขั้นว่าผิด 100% นะเรียกว่าคลาดเคลื่อนแล้วกันนะครับ คือถามว่ามันแพงขึ้นไหม <laughs> ผมก็บอกว่ามันแพงเพราะผมเองผมก็ลงโฆษณาผมบอกว่าก็แพงขึ้นแหละใช่ไหมแต่มันแพงขึ้นด้วยความเข้าใจนะ เราต้องบอกเราแพงมันแพงขึ้นด้วยความเข้าใจเพราะอะไร คือเราต้องเห็นภาพว่าสมัยก่อนคนลงโฆษณา Facebook มันมีจำนวนหนึ่งอ่ะมันไม่ได้เยอะมากใช่ไหมแต่คนเล่น Facebook ก็มีมากระดับนึงแต่พอเรามีคนลงโฆษณาเป็นเนี่ยเยอะขึ้นพอมันเยอะขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็แย่งพื้นที่กันไง ใช่ไหมพอมันแย่งพื้นที่กันปุ๊บไอการ bid โฆษณาก็แรงขึ้นตามใช่ไหมครับถ้าเกิดคุณไปถามคนทำงานการตลาดดิจิตอลสมัยก่อนอ่ะไอพวก cost per click cost per action น่ะ ถูกกว่านี้เยอะเดี๋ยวนี้แพง <laughs> ก็มันแข่งกันโฆษณากันเยอะมากใช่ไหมครับแต่ว่าโอเคนะถ้ามองในอีกหลักการหนึ่งก็คือว่าตัว Facebook ตัว Google ต่างๆอะไรเงี้ยนะครับหรือแม้กระทั่ง TikTok เองเนี่ยเขาก็พยายามพัฒนาระบบเพื่อให้เลือกลูกค้าได้แม่นยำมากขึ้นใช่ไหมครับซึ่งพอเลือกลูกค้าได้แม่นยำมากขึ้นมันก็ทำให้ตัว cost เนี่ยมันไม่ถึงขั้นแบบกระโดดจนแบบเป็นดวงจันทร์นะไม่ใช่นะมันก็กระโดดแหละมันก็สูงขึ้นแหละแต่ว่ามันก็สูงขึ้นในจุดที่แบบว่าไม่พุ่งเวอร์เกินไปนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ ทำ ad optimization เก่งๆเช่นเรื่องของการเลือก customer การเลือก customer segment ดีๆอะไรเงี้ยมันก็จะพยายามคุม budget ตรงนี้ได้อยู่บ้างโอเคนะครับอ่ะนั่นก็คือข้อที่2นะครับที่เขาพูดกันนะครับอันที่3นะครับอันนี้ผมอิงมาจากตัวที่มันไปอยู่ใน อินโฟกราฟิกก็ส่งมานะครับอันที่3ก็บอกว่า Reel เนี่ยมันเหมาะกับแบรนด์ใหญ่ๆนะครับไม่เหมาะกับแบรนด์ของฉันอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าไม่จริงนะครับซึ่งสมมติว่าหัวข้อนี้นะครับ คงไม่ใช่ความเข้าใจผิดหรอกผมว่าทุกคนน่าจะเข้าใจไปทางเดียวกันว่าต้องทำ Reel นะครับคือไม่ว่าจะ Instagram หรือมันเป็น Facebook อะไรก็ตามเนี่ยทุกวันนี้เราจะรู้แล้วว่าตัววิดีโอเฉยปกติเนี่ยมันน่าจะไม่พอใช่ไหมเราก็ต้องไปหา วิธีการในการที่จะทำคอนเทนต์ที่มัน น่าสนใจมากขึ้นซึ่ง short video เนี่ยมันก็เป็นเทรนด์จริงๆนะใช่ไหมฮะมันก็คือเรื่องของการที่คนเนี่ยชอบการดูคอนเทนต์แบบสั้นๆนะครับการเกิดของ TikTok อย่างเงี้ยการเกิดของ Reel เนี่ยนะครับหรือ YouTube Shorts เนี่ยนะครับมันก็เป็นสิ่งมันก็สัญญาณให้เห็นว่าคุณต้องทำคอนเทนต์อีกแบบหนึ่งขึ้นมานะครับซึ่งผมก็โดนบ่นบ่อยๆว่าทำไมคุณแก่ยังไม่ทำอย่างเงี้ยนะฮะผมบอกว่า ผมอัดคลิปเนี้ยมันก็10 นาทีกว่าแล้วจะให้ผมย่อเหลือ1นาทีมันทำยังไง <laughs> ใช่ไหมฮะ มันคือทำได้แหละแต่ว่ามันก็อาจจะต้องปรับนิดนึงนะครับอันนี้ผมก็แอบบ่นตัวเองนะแต่ง่ายๆฮะ มันก็คือบอกว่า Reel เนี่ยนะครับยังเป็นสื่อนะครับที่มีบทบาทกับคนนะและเราสามารถทำใช้ประโยชน์จากมันได้นะครับอย่าไปมองว่าต้องเป็นแบรนด์ใหญ่ๆนะครับ แต่สำหรับผมนะไอ้ข้อเนี้ยข้อ3เนี่ยเป็นข้อที่ เอาจริงๆแล้วเป็นข้อที่คนไทยน่าจะรู้อยู่แล้ว <laughs> เพราะเราเก่งเรื่องนี้มากการทำพวก Reel ใช่ไหมฮะการทำพวกไอ้พวก short video นะครับแล้วเราก็มาใช้ประโยชน์นั่นเอง อ่ะทีนี้พอเราเข้าใจ3ข้อเนี่ยนะครับนี่คือ3ข้อที่เขาเขียนกันมานะ1นะผมทวน1คือ เวลาเรา ซื้อ ad นะไม่ได้มองแค่ reach นะฮะมันต้องดู quality reach คือ reach แล้วต้อง convert ได้ด้วยนะครับ2คือการทำโฆษณามันอาจจะไม่ได้แพงอย่างที่คุณคิด มันใช้แพลตฟอร์มหลายแพลตฟอร์มเนี่ยนะครับแพลตฟอร์มที่มีประสิทธิภาพเนี่ยอย่างเช่น Facebook เองเนี่ยมันก็ได้ให้ conversion rate นะครับแล้วก็ตัว cost ต้นทุนในการสร้าง conversion เนี่ยที่ไม่สูงเลยนะครับนี่คือเขาบอกอย่างนี้นะผมย้ำว่าเขาบอกแบบนี้นะฮะ คุณผู้ฟังจะคิดอย่างอื่นผมไม่ว่ากันนะโอเคนะครับอันที่3ก็คือเรื่องของการที่ เฮ้ย เราต้องใช้ real กันนะครับ real ไม่ใช่กับบริษัทใหญ่เป็นของบริษัทเล็กๆนะครับโอเค ทีนี้พอพูด3ข้อเนี่ยนะครับผมต้องถอดไว้นะนี่คือสิ่งที่เขาพูดนะถ้าเกิดผมมองกลับมา เอาลึกๆถ้าเกิดเรามองแบบเหมือน การรู้เท่าทันนะครับเรารู้เท่าทันพวกนี้เพราะสุดท้ายนี่คือ Marketing นะครับนี่คือ Marketing ของ Facebook หรือของ Meta ที่เขาพยายามจะดึงให้คนยังลงโฆษณาเขาอยู่ถ้าเกิดเรามองเป็นเกมง่ายๆนะฮะก็คือว่าเขาต้องการให้คนเนี่ยนะครับลงโฆษณาเขาอยู่แล้วเขาก็ให้ข้อมูลไงใช่ไหมให้ข้อมูลว่าเฮ้ย Facebook เนี่ย reach มี quality นะครับ2นะ cost ไม่แพงเลย3เรามีเครื่องมือที่จริงๆแล้วก็วงเล็บนะก็สู้คู่แข่งอะอย่างเช่น TikTok YouTube อย่าง Shorts เนี่ยได้ใช่ไหมนี่คือสิ่งที่เขาพยายามพูดกัน3อย่าง นะครับเราก็คือเราทันเกมไงเราทันเกมว่าอ๋อนี่คือสิ่งที่ Facebook เนี่ยเขาก็พยายามจะเรียกว่าให้ความเข้าใจที่ถูกต้องกับ คนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายก็คือผู้ประกอบการนี่แหละนะครับ คุณจะเชื่อไม่เชื่ออันนี้แล้วแต่เลย นะครับคือต้องบอกว่าข้อมูลของ Kantar ก็เขียนแบบเนี้ยนะฮะและเราก็ต้องรู้เท่าทันเหมือนกันนะว่าเพราะว่า Kantar เองเนี่ยก็เป็นเหมือนตัวกลางใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากทำ research อะไรก็บอก Kantar ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าแล้วคุณจะพบว่า Google ก็มีทำนะ <laughs> Google ก็มีทำ TikTok ก็มีทำนะฮะและทุกคนก็จะมี research ที่วิ่งไปเอื้อนะครับของตัวเองเหมือนกันเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสนะของ Google ผมก็มาเล่าให้ฟังนะครับของ TikTok ผมก็เล่าให้ฟังได้เหมือนกันคือทุกบริษัทจะมีแบบมี research ที่แบบว่า เพื่อให้เราเข้าใจว่าแพลตฟอร์มของเขาไม่ได้แย่อย่างที่เขาคิดไม่ได้แย่อย่างที่หลายๆคนคิดพูดอย่างนี้กัน เพราะFacebook ก็มีคนบอกมันไม่คุ้มมันแพงอะไรเงี้ยนะครับก็บอกมันคุ้มนะนะครับอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังไว้นะครับ เห็นด้วยเป็นอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับแต่ในมุมมองผมนะก็ ผมก็มีคนถามว่าผมคิดยังไงกับเรื่องของการโฆษณา Facebook นะครับ ผมเชื่อว่า Facebook ก็ยังเป็นแพลตฟอร์มสำคัญที่เราตัดทิ้งไม่ได้หรอก นะฮะในณวันนี้นะณวันนี้แล้วก็คงอีกพักใหญ่ๆนี่แหละเพราะว่ามันก็ยังเป็นช่องทางที่มีบทบาทกับการใช้ชีวิตของคนอยู่นะครับ ถึงแม้บอกว่าเด็กวัยรุ่นไม่เล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าเขามี account Facebook ไหม ผมว่าเขามีนะ คือเขาผมว่าเขามีอะนะครับแต่เขาอาจจะไม่ได้ active มากเท่ากับคนที่เป็นผู้ใหญ่ ถูกป่ะเขาไม่ได้เป็นผู้ใหญ่นะครับและเอาเข้าจริงเนี่ยนะครับในหลายๆตลาดในหลายๆบริการเองเนี่ย Facebook ก็ยังเป็นบทบาทสำคัญในการตัดสินใจซื้อสินค้าอยู่นะครับคือผมชวนเรื่องนี้คุยกับคนที่มาเรียนตลอดเวลาบอกว่า คุณว่าคนไม่เล่น Facebook จริงๆหรอนะครับผมก็บอกว่า มันคือผมก็เห็นว่ามันมีบางคนไม่เล่นนะก็จริงนะมีคนไม่เล่นนะครับแต่มันไม่ใช่ทุกคนไงใช่ไหมมันก็มีคนที่เล่นอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็แบบแล้วก็บอกมีหลายคนไม่เล่น TikTok อ่ะถูกป่ะใช่ไหมฮะบางคนก็ไม่ได้เล่น TikTok เลยนะมันก็บางคนก็บอกว่าอย่างผมมีไว้เขา TikTok ผมก็ไม่ได้เล่น TikTok ใช่ไหม แต่ณวันนี้นะแต่อนาคตผมไม่แน่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็คิดว่า Facebook ก็ยังเป็นแพลตฟอร์มที่เราก็ควรจะ ไม่สามารถละสายตาได้ นะครับในหลายๆธุรกิจนะฮะแต่คุณอาจจะไปชั่งใจกันเองนะคุณอย่าไปชั่งใจว่าเฮ้ยแบบว่าเฮ้ยแต่งบจำกัดว่ะเราหาร2ไม่ได้เราทุ่มไปได้ไหมเราไป TikTok แทนเราไป Facebook หรือเราไปอันนั้นแล้วแต่ อันนั้นเอาแบบที่จะสบายใจแล้วกันนะครับเพราะว่าผมคิดว่าทุกตลาดนะคือแต่ละคนมีตลาดของตัวเอง และแต่ละสินค้านี่นะครับแม้กระทั่งสินค้าเดียวอย่างเช่นผมพูดอย่างเงี้ยว่า เครื่องสำอางเนี่ยตลาดเครื่องสำอางเนี่ยบอกว่าใช้ TikTok ดีไหมผมบอกว่าก็ดี Facebook ดีไหมก็ดี Instagram ดีไหมก็ดี มันก็ดีหมดแหละ ก็เครื่องสำอางเนี่ยลูกค้ามันมีหลายกลุ่มมีหลาย segment ถูกป่ะ บาง segment เนี่ย TikTok อาจจะดูตอบโจทย์มากสุดบาง segment อาจจะเข้าถึงด้วยผ่าน IG ได้ดีที่สุด บาง segment เข้าถึงผ่าน Facebook ได้ดีที่สุดก็คุณก็ไปเลือกอ่ะแต่ปัญหาคือคุณเลือกถูกกลุ่มหรือเปล่าล่ะ ใช่ไหมนะครับเพราะถ้าเกิดเราเลือกลูกค้ากลุ่มนี้ซึ่งเขาเล่น Facebook แต่เราลง TikTok มันก็เสียโอกาสไงนะอันนี้ก็คือการเข้าใจนะครับแล้วก็ ไปประยุกต์ใช้แล้วกันนะผมหยิบมาเล่าสู่กันฟังไว้แล้วกันมันยาวนิดนึงแต่ว่าเหมือนเป็นการนั่งเมาส์นะครับเรื่องของ research แล้วก็วงการการตลาดหน่อยแล้วกันโอเคนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มากันนะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ฝากติดตามนะครับแล้วก็ กดแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจหน่อยเนาะโอเคนะครับแล้วติดตามกันในสดหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ